สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่บ้านนาขามเนาะท่านผู้ชมเอ้ย อยู่เขมราฐบ่นี่อาจารย์
แบบนี้บ่ แม่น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  เขมราฐ
เขมราฐ อำเภอโขงเจียมบ่หรือว่าจังได
เอ๊ะ
หรือว่า
ก็สิโขงเจียมนั่นแหละเขมราฐก็อีกอย่างหนึ่งโขงเจียม
อ๋อ
โขงเจียม
นี่ท่านผู้ชมเอ้ยมาเบิ่ง วิถีชีวิต ของทางจังหวัดเนาะท่านผู้ชม อยู่เขมราฐโขงเจียมนี่แหละ นี่เบิ่งถนนหนทาง ที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำโขงนะท่านผู้ชมเบิ่งถนนหนทางอย่างขนาดนี้นะเบิ่งเอานี่ท่านผู้ชมเอ้ย
เนี่ย
ทางหมู่บ้าน ท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้โห
โอ้โหอย่างดี
อย่างดี
อย่างอลังการเลยท่านผู้ชมนี่เบิ่ง บ้านเรือน บ้านช่องท่านผู้ชมเอ้ยมีแต่หลังงามๆ บ้านไม้ก็ยังมี ท่านผู้ชม
บ้านน้ำคำ อำเภอโพไซ
อำเภอโพไซ
แมน อำเภอโพไซ
โอ้แต่ว่าถนนเนี่ยโอ้ยทั้งมันดีตั้งแต่
โอ้ ไม่ว่าคนเดียว
อันนี้อยู่ต่างจังหวัดดีๆอร่อยเนี่ยตามชมไปสะดวกสบายจริงๆตั้งแต่กรุงเทพมายัน โขงเจียมยันเขมราฐท่านผู้ชมเบิ่งตินี่ถนน ดีเลยท่านผู้ชมไปสะดวกสบายมาก ไปทะลุปลอดโปร่งเหมือนท่านผู้ชม เมืองไทยสุดยอดจริงๆ สร้างถนนหนทาง ไปมาสะดวก รวดเร็ว
รวดเร็วทันใจพี่น้อง
สุดดีนี่ โอ้โห ธรรมชาติสุดๆท่านผู้ชมเลย มาชมเบิ่งบรรยากาศนะท่านผู้ชม แต่อยู่ด้านนอกหนูโอ้ยหนาวท่านผู้ชมเลยหนาวเย็นว่อยๆเพราะว่าบรรยากาศยามแลงๆเนี่ยช่วงแลงๆนะท่านผู้ชม
โอ้ เย็นวอย
แมนเพราะว่าตอนนี้เฮาก็สิ มาตั้งแต่หน้าเวียงหน้างานแล้วเรียบร้อยท่านผู้ชมก็สิมุ่งหน้าเข้าไปอุบล อีก หน้างานอีกต่ออยู่จังหวัดอุบล
เป็นหน้างาน ที่นอกเหนือตามลีกที่เขามา
แมน
นะ
อันนี้หน้างานนอก เหนือ ที่
ที่เรา checklist กัน
เช็ค
checklist กันว่าเรามีงานใน 20 โครงการที่เราจะไปทำแต่เพื่อนมีโครงการแถมขึ้นมา
แถมขึ้นมาอีก
นะอีกหนึ่งโครงการอยู่ที่อุบลราชธานีอยู่ใกล้เมืองอุบลนะพรุ่งนี้ก็จะไปเมืองอุบลกัน
อันนี้ก็จะมุ่งหน้าเข้าไปจังหวัดอุบลท่านผู้ชม นี่เบิ่งถนนหนทางโอ้ยเชื่อมต่อทะลุกัน แบบสะดวกสบายเลยท่านผู้ชมเอ้ย สะออนเทสะออนหลายถนนหนทางของเมืองไทย ลาดยางอย่างดี นิ่มนวลขนาดท่านผู้ชมเอ้ย
ดีบ่อ้ายดีบ่
ดีแฮง อันนี้อยู่เขตนะเขตชายแดน
ไทยลาว
ไทยลาว
คิดหยังอาจารย์
มันคิดบ่ออกนั่นแหละ คิดยากอยู่
โอ้ยเนาะ บ่าวทองข่อยเอ้ย
ชายแดนไทยลาวท่านผู้ชมเบิ่งถนนหนทางนะโอ้ยสะดวกสบายมาก สมัยแต่ก่อนนะท่านผู้ชม สมัยแต่ก่อนตอนที่เข้ามากรุงเทพหรือว่าประเทศไทยใหม่ๆท่านผู้ชมเอ้ย
เป็นจังได๋อ้าย
แต่ก่อนนี่สินั่งแบบรถเหมาเด้
โอ้
รถเหมา สมัย
ลักลอบจังซี่บ่
นะ
ลักลอบเข้ามาจังซี่บ่
ก็สิแม่นลักลอบลักลอบ
โอ้
เพราะว่า
ย้อนไปหลายสิบปีหน่อยเนาะ ตอนที่ว่ากฎหมายเพิ่นก็ยังอะลุ่มอล่วยอยู่
18 19 ปีที่แล้วพุ่นเด้
โอ้
เพราะว่ามาช่วงนั้นก็ย้านเป็นตาย้านแฮงเด้ท่านผู้ชม
ย้านอีหยังล่ะ
เอาย้านเจ้าหน้าที่นี่ล่ะ
โอ้ ต่างบ้านต่างเมืองเนาะ
แม่นต่างบ้านต่างเมืองอีกอย่างเขาก็มาแบบผิดกฎหมาย
โอ้เอาแล้วตอนนี้ล่ะ
โอ้ยตอนนี้ไปไสมาไสก็ได้เด้เพราะว่าเขาเฮ็ดถูกต้องตามกฎหมายเด้สะดวกสบาย แต่ก่อนนี่สิเว้าให้ฟังเล่าสู่กันฟังซื่อ
เอาว่า
เพราะว่าสมัยแต่ก่อนเนี่ยโอ้ยข้ามมานี่ยากยาก
จังได๋ เป็นจังได
เพราะว่าเข้าไปอยู่บ้านพักเพราะว่ารถตู้นะรถตู้เขาเอาเข้าไปถิ่มอยู่บ้านพักเนาะ
เอาไปทิมไว้เลยบ่
ไปถิ่มไว้แล้ว
ไม่แล้วไปอยู่กินจังไดล่ะ
เอากะพุ่นแหละบางเทื่อก็ได้กิน บางเทื่อก็บ่ได้กินเด้เพราะว่ามันก็แล้วแต่เขาสิเอามาส่งเขา
อ้าว ถ้าว่าลำบากขนาดนั้นนะอัตคัดขนาดนั้น มาเฮ็ดอีหยังล่ะอ้าย
เอาก็ย้อนอยู่บ้านเฮามันอันนั้นนั่นแหละ มันบ่มีเฮ็ดงานทำนี่แหละก็เลยอพยพหนี
ก็ถือว่ามาพึ่งข้างหน้า
พึ่งข้างหน้า
อ๋อพึ่งแผ่นดินไทย
แม่น
เอาแล้วคิดจะได้ว่ามาแล้วสิได้
มันต้องได้แน่นอน เพราะว่าประเทศไทยเพิ่นนี่เด้ใจดีเด้
โอ้จังไดอ่ะจังได
ใจดี
โอ้
แล้วก็ช่วยเหลือนะช่วยเหลือคนน่ะนะ
เอ้าถ้าเฮามาดีเฮาก็สิได้ดีเนี่ย
ใจดีน้ำใจ แม่น
แต่ถ้าเฮามาบ่ดีเฮาก็สิได้สิ่งบ่ดีไปเด้ อันนี้ต้องบอกก่อนเด้
แล้วก็สิเว้าให้ฟังซื่อๆได้นี่เพราะว่า
ฟังซื่อๆบ่
แม่นเพราะว่าตอนนั้นฮะสามสิฮอดกรุงเทพมหานครท่านผู้ชมเอ้ยลำบากยากเย็นซะเหลือเกิน
โอ้ย จังได๋อะจังได
เพราะว่า
ย่างมาบ่เดี๋ยวนี้
เฮาเข้ามาอยู่บ้านพักบัดนี้
โอ้
เจ้าของรถบอกว่าอย่าไปทางใดเดี๋ยวตำรวจสิจับเพิ่นว่า
อ๋อความย้าน
แม่น
ก็ต้องฟังผู้นำพามา
แม่นเพราะว่าเฮาบ่กล้าออกห้องเลยเด้
โอ้
สิไปไสก็บ่ได้สิเหี่ยวก็บ่ได้เหี่ยวเด้ท่านผู้ชม บาดที่นี่ดึกดื่นเที่ยงคืนเด้ตี 1ตี 2จังว่ามารับเด้มารับไป
อ๋อ
ไปกลางคืนเด้
เจ้าผู้เดียวนี่บ่
อู้หลายคน
จังได๋บ่เข้าใจนะ
รถคันหนึ่งนี่ โอ้ เขาเจ้าเอาไปน่ะบ่แม่นน้อยๆ เด้
โอ้โห
อัดกันปานปลากระป๋องพู้นแหล้ว
บ่าวทองลาวเห็นโขงเจียมพี่น้องเอ้ยนะ
เออ
ลาวคิดถึงอดีตนะ
แม่น
ช่วงนี้ลาวนึกเห็นภาพตอนที่หอบเสื่อหอบหมอนหอบความฝันจากฝั่งลาวมาพึ่งพาแผ่นดินไทย
แม่น
คิดว่าจังได๋ก็ต้องได้ เพราะว่า
ต้องได้
เห็นหมู่เห็นคู่เขาเคยมาแล้วเขาได้
แม่น
นะ หนีความลำบากนะ จากบ้านมาเนี่ย มาเห็นแบบนี้แล้วนึกถึงอดีตเนาะ
แม่น
คนมีอดีต
แล้วก็
เนาะ
ซามเฮาสิได้เข้าไปในตัวเมืองหรือในกรุงเทพมหานคร ซามสิฮอดบ่แม่นค่อยๆ
ไปจังได๋เดี๋ยวนี้อ้าย
ไปเจอด่าน ไปเจอด่าน ไปเจออันนั้นอันนี้
ด่านจังได๋
ด่านตรวจนี่แหละ คนเข้าเมืองนี่แหละ แต่ก่อนเขาเจ้าก็ตรวจคือกันเด้
เอ้า แล้วก็สิบ่ถืกควบคุมตัวไว้บ่
มันก็บ่ได้ครอบคลุมแหละ เขาเจ้าก็เอาไปถิ่มอยู่สวนอ้อยเอ้ย สวนมันสำปะหลังเอ้ย จังซี่นะ
เอาไปหลบพักไว้ก่อน
แม่น เอาไปถิ่มอยู่ในป่าพุ้น
อ๋อ ถ้าสมมุติเจอด่านก็ไปหลบไว้ก่อน ซามด่านเพิ่นเลิก
แม่น
จังซี่บ่อ้าย
แม่น
โอ้
พุ้น ซามเขาเจ้าสิมาฮับก็พุ้นแหละ ตี 1 ตี 2 หรือเที่ยงคืน ตี 1 ตี 2 จั่งมาฮับ
โอ้ แบบนั้น แบบนั้น
เออ ไป ถ้าไปเจอด่าน ก็ต้องเข้าไปป่าไปดงอีกเด้
โอ้
เพราะว่าส่วนบ่าวทองนี่ กว่าสิฮอดกรุงเทพ กว่าสิฮอด
เอา
มหาชัยบางบอนนี่
เอาจังซี่ เอาจังซี่
พอดี 3 วัน 3 คืน
รวบรัดตัดตอนนะ หลังจากที่ 3 วัน 3 คืนเพิ่นมาส่งแล้วเนาะ ไปเฮ็ดงานเลยบ่
มันก็บ่ทันได้ไปเฮ็ดเด้
อ๋อ
ยังบ่ทันได้ฮอดเด้ มันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ยังบ่
ยัง ก็ไปถิ่มอยู่กรุงเทพอีก
กรุงเทพอีกเพื่อหยังอ้าย
เพราะว่าแถวนั้นตำรวจมันหลาย
เอ้า ก็คือบ่ไปเฮ็ดงานเลย สิมา
ยังแหละ ยัง เพราะว่าไอ้เจ้าของรถบ่ทันได้ไปส่งเฮา
อ๋อ เอา เดี๋ยว พอว่าได้ถึงกรุงเทพแล้วตอนนั้นโล่งใจบ่
โอ้ แฮงเป็นตาย้านเด้
แฮงเป็นตาย้าน
แฮงเป็นตาย้านตื่ม เพราะว่าเฮาเข้ามาทางในแล้วบาดนี้ บาดทีนี้เฮาก็ย้านว่าเขาสิส่งเฮากลับอีกหั้นนะ
โอ้ ย้านบ่มีงานรองรับเฮาโอ้
แม่น เพราะว่า
มาก็ยากเลยเนาะ
โอ้ ช่วงนั้นน่ะ ค่ารถยังแพงเด้ ขี่รถเหมาน่ะ 4,000 ต่อคนเด้
4,000 ต่อหนึ่งคนนะ
แต่ว่าซามสิได้งานเฮ็ดนี่ ค่าแรงก็ประมาณแพงสุดนะ 120
เอา เดี๋ยว ถามก่อน ถามก่อน ไอ้ที่เว้ามานี่มันเรื่องจริงหรือเรื่อง
เรื่องจริง ย้อนไปเมื่อ 10 กว่าปี 18 19 ปีนะ
โอ้
ค่าแรงบ่าวทองนี่แค่ 120 เอง
อ๋อ
ต่อวันนะ เดือนหนึ่ง 3,000 กว่าบาท
เอาแล้วบัดทีนี้นะบ่าวทอง ซุมื้อเนี่ย รุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยเพิ่นคือมาง่ายมาดายเนี่ยบ่าวทอง
โอ้ เพราะว่าสมัยนี้เขาเจ้าเฮ็ดแบบเสรีเด้ เฮ็ดเสรี เพราะว่าสมัยนั้นเขาเจ้าบ่ทันได้เปิดเฮ็ด
มันจังซี่เด้อ้าย สิเว้าสู่ฟัง รุ่นน้องรุ่นนุ่งนี่ รุ่นลูกรุ่นหลานนี่เนาะ นะ ก็มีรุ่นอ้ายที่เพิ่นมาบุกเบิกเอาซี้ซะ มาบุกเบิกซะก่อน มาเฮ็ดงานซะก่อนนะ เมื่อขยับขยาย เมื่อฮู้ที่ฮู้ทาง แล้วก็บอกน้องบอกนุ่งบอกลูกบอกหลานมา เตรียมการเตรียมงานไว้รอ เพราะซุมื้อนี้การเฮ็ดบัตรก็ง่ายต้นทุนก็ได้จากประเทศไทย
ง่าย ง่ายแม่น
เนาะมีเงิน เพราะว่าประเทศไทยเพิ่นเปิดโอกาสในการเฮ็ดบัตรเด้บ่าวทอง โอ้ นะ ผู้อาศัยความอดทนขนาดนี้เนาะอ้ายเนาะ
แม่น
แล้วมาที่นี่อะ ข้อยสิถามเจ้าก่อน หลังจากที่ตัวเองลำบากในการเดินทางแล้ว แล้วคิดว่ามาแล้วสิเลือกงานอยู่บ่
แต่ว่าบ่เลือกเด้
เอ้า แล้วคิดว่าเฮ็ดงานแล้วงานสิตรงใจเฮา
แต่ว่าเรื่องงานนี่บ่เลือกเด้ ขอแค่มีงานเฮ็ด แต่ว่าอยู่บ้านเฮานี่ เว้าอีหลีได้ เรื่องเวียกเรื่องงานนี่ มันบ่มีแนวเลือกเด้
มันจั่งซี้แหล้วบ่าวทอง น้องนุ่งลูกหลานเพิ่นมารุ่นนี้น่ะ เพิ่นเลือกเด้
มันเลือกเอาใจตัวเองนี่เป็นไปบ่ได้เด้ เพราะว่าเฮามาต่างเมือง ต่างบ้าน ต่างเมือง ต่างประเทศ ว่าง่ายๆซะ เฮามาต่างประเทศ เฮาจะเลือกงานคืออยู่บ้านเฮานี่ มัน
บ่ได้
มันหางานบ่ง่ายขนาดนั้นเด้ ถ้ามีงานเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดไปก่อน
จั่งซั้นเนาะอ้ายเนาะ
มีที่มีทางเฮาจั่งว่ากันตัวนั้นน่ะ
โอ้ย สามสี่พี่น้องให้ฟังเอาเด้อนะฮะ นี่นะคือรุ่นบุกเบิกเนาะ
แม่น
ในการที่มาเฮ็ดงานอยู่ไทย แต่ก่อนเพิ่นจะบอกว่าไปไทย ไปไทยนะ คำคนอยู่บ้านเฮา โอ้ มาแต่ไทย มาแต่ไทย โอ้ ไปไทย ไปไทย จั่งซี้ จั่งซั้นเด้
เพราะว่าสมัยนั้นน่ะ เขาเจ้าบ่ทันได้เปิดเฮ็ดพาสปอร์ตเด้ ยังยาก
คือสมัยนั้นเปิดอยู่เด้บ่าวทอง
เปิดแต่มันแพงเด้
นะ แต่ว่าการเข้าถึงของเฮานี่ยาก
4-5 หมื่นพุ้นเด้
4-5 หมื่นกะ
แต่ว่ายาก
สิได้มื้อนี้มื้อเดียวเด้ ใช้เวลาโดนนะ
ยากที่สุด
นะ
สมัยนั้น มีแต่ลักลอบเข้ามา มีแต่สมัยนี้แหละ มันสบาย สบาย เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดพาสปอร์ต เดี๋ยวนี้เขาเปิด
ด้วยโลกโซเชียล และด้วยความรู้ แล้วก็ด้วยความที่ว่าประเทศก็มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ มีอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเนี่ย การเข้าถึงอะรวดเร็ว
แม่น
นี่สิบอก
โอ้ ท่านผู้ชมเอ้ย มาฮอดนี่แหละท่านผู้ชมเอ้ย มันฮอด มาฮอดไสล่ะ
ฮอดไสล่ะอ้าย
อ้าว เจ้าถิ่น เจ้าถิ่น
อันนี้เขตสัมปทาน
เขตสัมปทาน
คือหยังเนาะ
นี่เบิ่งติท่านผู้ชมเอ้ย ความดีของถนนหนทางนะ เลียบเลาะ เลียบเลาะแม่น้ำโขงนะนี่ท่านผู้ชม คันสิเว้านะ นี่บรรยากาศดีขนาดท่านผู้ชมเอ้ย มาฮอดนี่แล้วท่านผู้ชมเอ้ย บ่าวทองกะบ่มีหยังดอกท่านผู้ชมเอ้ย มีแต่ภาพบรรยากาศถนนหนทางต่างจังหวัดของเมืองไทยมาฝากมาต้อนนะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละ มักก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามเด้อ สิ่งที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ครับ